ที่ฉันทำลงไป
อ่ะทุกคนพร้อมกัน
ใจสั่งมาพี่เสื้อขาวใจสั่งมานะ
อย่าโกรธเลยนะ คนดี ยกโทษให้ฉันนะแค่
มาแล้วมาแล้ว
feel มึงอะเหมือนร้านเหล้ามาก และอีพวกนี้นะอีพวกที่เก่งแบบนี้ในร้านเนี่ยแม่งไม่เคยได้
เอ้า
เขินนะเขินนะโดนงี้เขินนะ
งั้น งั้น งั้นงั้นอย่างนี้พี่เสื้อขาวก็ต้องได้กลับบ้านปะครับวันนี้ เอากินมะม่วงแล้วกินมะม่วงแก้เขินแล้วกินมะม่วงแก้เขินแล้ว
เดี๋ยวดูคอมเมนต์ดีไปกันบ้างอุ้ยหน้าแตกแล้วป่ะเนี่ย
เออผมน้ำตาไหลแล้วอ่ะ ผมน้ำตาไหลแล้วอ่ะ
โทษนะคะลูกค้าคนเมื่อกี้ วี ไอ พี นะคะอยู่ๆก็เดินขึ้นมาบนเวทีค่ะ
จริงประวันประวันมาอีกแล้ว
กาดห้ามไม่ทันค่ะ เขียวและสีเดียวกันเลย ขอขอให้นักร้องพักกินน้ำสักครู่นะคะทุก
ได
พี่สิงห์จะคุย้กับพี่คิดกี่โมงอะครับก็น่า
คน
ได้
จะดึกหน่อย
แล้วโอเคแล้ว
ก็น่าจะดึกหน่อย
อย่างนี้สนุกกว่าอย่างนี้สนุกกว่าอย่างนี้
แค่นี้พอแล้ว
เออโอเคโอเคโอเค
สนุกกว่าอย่างนี้สนุกกว่า เอ่อลูกค้า request เพลงไหมฮะขอสักหนึ่งเพลงได้ไหมฮะ
ขอเพลงหน่อยไหมคะ
ลูกค้าอยากได้เพลงอะไรไหมครับ
ลูกค้าอยากได้เพลงอะไรไหมครับ
ให้เจ้าบ้านหน่อยไหมให้เจ้าบ้านเจ้าบ้านอยากได้เพลงอะไร
มือปืน
มือปืน
ฝากเพลงหน่อย
สิงห์มาร้องกับยูหน่อยยูร้องไม่เป็น
จำนำพี่สิ่งที่เราไม่เป็นอ่ะสถา
สิงห์มันช่วยยูร้องหน่อย
น ความเป็นตายร้ายเรียงเป็นฉาก
ตอนนี้ร้องเพลงเหมือนเพลงกีฬาสีมากเลยเหรอ
แล้ว
กีฬาเพื่อชีวิตเนี่ยเหรอ
เริ่มร้องไงวะ
อ่ะสิงห์ช่วยหน่อย
ไปคว้าเอาเงิน
แมวแมวเอามาแล้
เอ อ
ว
ยับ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 มือกีตาร์ยับหน่อย
นั่งนั่งนั่งหมดกุ้ยแดง
อากาศตีถีบเลื่อยมา เอาเพลงอะไรดีอ่ะ แบบแซวๆหน่อยติดแซวซะแล้วแต่เนี้ย
ไม่ต้องมาแก้
นะ นะ
โหอยากจริงๆอยากร้องเพลงนี้อ่ะ
เพลงอะไร
อะไรคะ
เก็บไว้ในใจไม่พอ
ก็คนบางคน
อามา
อ่าแสดงว่าสนใจ
จริงๆตอนนี้นักนักร้องเริ่มแบบเริ่มคิดเพลงไม่ออกเลยพิมพ์มาบอกได้นะคะอยากได้เพลงไหนพิมพ์มาเลยค่ะ
ครับผมหัว หัวเริ่มตื้อๆเหรอขอบคุณครับ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
เอ๊ะ
ตากูเลย
เอ๊ะเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงดูเปลี่ยนเปลี่ยนไปนิดนึงนะ
พี่เสื้อขาวไม่ไหวแล้ว
โอเคโอเคงั้นเราให้ลูกค้าเรา
พี่เสื้อขาวไม่ไหวแล้ว
enjoy กับ moment ของเขาไปดีกว่า
โอเคครับ มึงอะไม่ไหวแล้วอยู่
กูขอโทษสิง น้ำหน้ามันเข้าปาก
ก็คนบางคนเก็บ โอ้ยเห็นแต่แผ่นหลังหนุ่มเสื้อขาวมันเบื่ออยากเห็นหน้าจังเลยครับ
เอาไอ้แบงค์ไปโชว์หน้าหน่อยเสื้อขาวอ่ะ
อย่าเลยอย่าเลย
อย่าเลย
อยากเห็นหน้าเลยโอ้
สิงกูไม่กูไม่ได้พูดนะกูขอโทษ
ทำไมพี่ออกตัวไว้ก่อนเลย
กูไม่ได้พูด
ทำไมพี่ออกตัวไว้ก่อนไปทิ้งกันน่ะ
มาแล้ว มาแล้วมาแล้วเร็ว
มามามาเพลงสุดท้ายเพลงสุดท้ายแล้วเดี๋ยวลาไปพร้อมกันไป
วันละซองวันละซอง everyone วันละซอง
วันละสองวันละสองเก้านาฬิกาเก้านาฬิกา
เก้านาฬิกา
ก็ปล่อยวันไลฟ์ไปมันมาลองเลยไหม
เฮ้ย เขา มีแต่เรียกคนเข้ามาเล่นบนเวทีเรียกนักร้องกูลงไปเล่นที่โต๊ะเออ
หากสงสัย ฉันจะอยู่คนเดียวได้หรือเปล่า อยากจะถามสักคำ ใจจะไป ต้านทานสุดแรง เหตุผลที่เธอจะไป แต่ฉันมีเพียงเหตุผลเดียวจะให้เธอ อยู่ ฟังเสียงหัวใจของฉัน แล้วเธออาจจะรู้ เหตุผลเดียวมีอยู่ก็คือรักเธอ